ถามได้ครับหรือไม่ก็ดูคลิปนี้ก่อนได้
อืม
แต่ที่ผมบอกก็คืออาทิตย์แรกลูกค้าทุกเจ้าถามเหมือนกันหมด เพราะว่าเรายังไม่ได้ลองเล่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ลืม แต่ว่าเรามาสอนให้เห็นว่าไอ้นี่มันคือไอ้นี่ไอ้นี่นี่นะเวลาคุยเราได้เป็นภาษาเดียวกันผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่
นี่ทำไมไม่มี location ล่ะโซ
ของใครบางบอน
ใช่
พี่พิมพ์ location ว่าพี่วันแค่นั้นเอง
ฮะ
พี่วันใจถึงมึงได้เขาอยู่บางบอนเหมือนกัน
เหรอ ไกลโคตร ระยองฮินะครับ
ฟันปะ
ฮิสั้นหรือฮิยาวสะอาด
เขาบอกระยองฮีสั้นจันฮียาว
เราไปทั้งสองที่เลยนะครับระยอง1เครื่องและจันทร์1เครื่องนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นฮิทั้งยาวและสั้นนะครับ
Here we go.
5 4 3 2สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Fixink ตลอนทัวร์นะครับวันนี้เราจะไปนิวซีแลนด์นะครับส่งเครื่องพร้อม train นะครับไม่ใช่นะครับก็คือมีภารกิจ3ภารกิจด้วยกันนะครับกำลังหา GPS อยู่ 1 เครื่องโรยกาวและอบอัตโนมัตินะครับ1เครื่องนะครับที่บางบอนนะครับบางบ่อปากท่อไม่เกี่ยวนะครับบางบอนถูกแล้วครับแล้วก็มีที่ส่งนะครับ DFT Pro V2 ที่ไหนนะโทษ
ระยอง
ระยองฮินะครับ
ฟันปะ
ฮิสั้นหรือฮิยาวสะอาด
เขาบอกระยองฮีสั้นจันฮียาว
เราไปทั้งสองที่เลยนะครับระยอง1เครื่องและจันทร์1เครื่องนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นฮิทั้งยาวและสั้นนะครับแห่ไม่ใช่นะครับฮิแปลว่าอะไรโซ่
ครับจ๋าจ๋า
ใช่ดิ
ใช่
แต่ถ้าครับฮีอะ
ครับจ๋า ไปเราจะไปขนทุเรียนด้วยฮะ
แค่นี้ยังจะไม่แน่นพอเหรอ
เมืองแห่งผลไม้จันทบุรี
ใช่เหรอ
ใช่
นี่ทำไมไม่มี location ล่ะโซ่
ของใครบางบอน
ใช่
พี่พิมพ์ location ว่าพี่วันแค่นั้นเอง
ฮะ
พี่วันใจถึงมึงได้เขาอยู่บางบอนเหมือนกัน
เหรอ ไกลโคตร ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงฟิวเจอร์แล้วนะครับ ไม่เกี่ยวก็กำลังมุ่งหน้าไปนะครับบางบอน โอ้แรงมากยาริส Nope ว้าเสียงอย่างกับมอเตอร์ไซค์ ยาริสลงเครื่อง 2J นะครับวิ่ง800กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเราก็จะไปส่งเครื่องโรยกาวนะครับวันก่อนลูกค้าซื้อตัว DFT Pro Max Plus นะครับเป็นเครื่อง DFT ที่แปลงตัวดึงฟิล์มด้านหลังนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นสูงสุดของตัว DFT A3 นะครับ ก็มีงานเยอะนะครับก็ไม่อยากรอ หมายถึงว่าไม่อยากรองานเสร็จและนำไปโรยกาวและอบ ก็เลยสั่งซื้อตัวโรยกาวเพิ่มอีกตัวนึง นะครับด่วนมาเมื่อคืนตอน 3 ทุ่มกว่านะครับเช้าเราก็รีบส่งให้ด่วนเหมือนกันจะไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับแต่มันมืดมองไม่เห็นทางโจ้ขอเสียงหน่อยหลับไปแล้วมั้ง
ส่งบางบอนเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวใช่ไหมพี่
ก็ต้องดูว่ามีอะไรกินแถวนั้นถ้าไม่มีอะไรกินก็ไปกินจุดแวะรถได้
รอบนี้เราก็ จะไม่ค่อยชินนะเพราะว่าปกติจะออกอีสานเหนือ
โซนนี้ไม่เคยไปเลยไม่รู้ว่ามีอะไรกิน
<laughs> ใช่ไหม ใช่ปกตินี่จะมีร้านประจำนะครับบางทีก็ไปแล้วก็ถ่ายให้ลูกค้าดูก็มีร้านประจำอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนไปเนี่ยเราจะไอ้นี่เลยแวะร้านนี้ไหมร้านนี้ไหมนะครับเพราะว่าภาคอีสานกับภาคเหนือเนี่ยแบบไปจนมีร้านประจำนะร้านข้าว อันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปหาดาบหน้าเลย
ดาบนี้แหละ
ถ้าลูกค้ามีร้านอะไรแนะนำนะครับไม่ว่าภาคเหนือใต้ออกตกนะครับภาคแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ
สะกิดบอกเราสักนิดนึง
ใช่ครับสามารถคอมเมนต์ได้นะคอมเมนต์มา
เราจะเขาเรียกอะไรแวะไปทานอย่างอร่อยอร่อยเพราะเราบ้าของกิน
ใช่ครับ เรื่องงานเรื่องเล็กเรื่องกินเรื่องใหญ่อะ
วันนี้จัดเต็มที่มีตังค์มา60 บาท
อีก3 กิโลเมตรใช้ช่องทางที่สองจากซ้ายเพื่อใช้ทางออกไปทางออกทางขนาน
จัดไปบุฟเฟ่ต์ครับวันนี้ ตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับผมเครื่องโรยกาว
แมทอันดิ
และอบอัตโนมัติ
เดี๋ยวต้องเอานี่
สวัสดีครับก็ตอนนี้ออกเดินทางไประยองจันฮินะฮะ
อะไรดังผีเสื้อสมุทร ก็นะครับตอนนี้อยู่ที่ระยองอีก7
จ้าเลย
นาทีถึงลูกค้านะครับมีอุบัติเหตุบน มอเตอร์เวย์2 รอบนะครับ รีเลย์ไป เกือบ
ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า ก็ทำให้ ช้านะครับก็ที่วางแผนไว้ 7,000 กว่าล้าน เสียหายไปนะครับตำลึง 7,000 ล้าน
อีกประมาณ7นาทีครับ7กิโลก็จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับผมข้างหน้าก็เป็นป้ายระยองจันทร์ นี่
ตอนนี้หน้าทุเรียนป่ะ
ทุเรียนตั้งหน้าร้อนไหมอ่ะ
เอ๊ะ
นี่ก็ร้อนแล้ว
ก็ร้อนอยู่นะ
แหละดีว่าลูกค้าอยู่ใกล้กันเลยนะ ก็
ใกล้ตรงนี้
ไกลตรงไหน
ข้ามจังหวัด ก็มาส่งเลยครับ DFT Pro นะครับ
เครื่องรีดเจ้านี้ปะหรือว่าเจ้าจัน
จะอีกเจ้าหนึ่ง ก็ถ้าให้แนะนำนะครับ แนะนำซื้อก็คือตัวโปรครับ ไม่ เขาเรียกอะไรไม่เสียเงินเยอะหรือน้อย แบบมีระบบจัดการสีขาวพร้อมอะไรเงี้ย
กลางๆ
ก็ใช้งานได้ดีนะครับ นอกจากเครื่องแล้วนะครับเราก็มีวัสดุขายด้วยนะครับ ก็หมึกคุณภาพสูงนะครับ เรากล้ารับประกันหัวพิมพ์ถึง1 ปี แสดงว่าหมึกเราไม่ทำให้อุดตันแน่นอนนะ
ดีจริง
ใช้ดีจึงบอกต่อนะ และที่สำคัญราคาไม่สูง ก็นะครับทีมงาน3เกอร์ Navigator
นี่ไงยาตา
วันจันทร์เราจะไปลงใต้นะครับ
ชุมพรนี่
ครั้งแรกที่เราตะลอนทัวร์นะครับก็คือ
อีก 400 เมตรใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 36
ใต้ นะครับ เราจะกลับไปเยือนถิ่นเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันจันทร์
เจอกัน หาแน่แม่จ๋า
เจอกัน ฮะกระเบื้องแตกแน่นอน เราจะไปที่ชุมพรนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าอำเภออะไร แต่ลูกค้ามัดจำมาแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ดูรายละเอียด วัตถุปล่อยไฟ
อ๋ออันนี้น่าจะเรียกว่าในเมืองได้มั้งเนี่ยใช่ไหมลูกค้าอยู่ในเมือง
อำเภอเมืองครับอยู่อำเภอเมือง
นี่ไง ระยองจันตลาด
ตลาด ตลาดต้องมีรอเรือโฟกัสด้วยตลาด
ระยองบ้านค่ายนะครับ
ไม่เห็นไกลเลย
ฮะ
ไกล
ไกลคือ มาก็ถึงพอดีถ้ารถไม่ติด
พี่โซบอกไม่เห็นไกลนะครับ
ก็นอนไปก็ตื่นมา
นอนมาตื่นหนึ่งก็ถึงแล้ว
แป๊บเดียว
เลี้ยวซ้ายที่ทางแยกบ้านแลนเข้าสู่ถนนหมายเลข 3139 แล้วเลี้ยวซ้าย
วิวสวยดีนะ ดูแลดู สงบเงียบ นี่ไปนี่ นะ
ใช่
ตู้มมัวแต่ดู
หรือเปล่าไม่รู้
โควิดกุมาร
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เคยดูเรื่องสี่กุมารไหม
เฮ้ย จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้ายต้องเข้าไปในซอยแน่เลย เนี่ย
นี่ป่ะติ๊กเกอร์เนี่ย
อุปกรณ์แต่งรถบรรทุก
ใช่เหรอใช่ทางเข้าเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ให้เข้าเราก็ต้องเข้า
สักพักตะโกนน้องพี่เทปูนอยู่
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้ายอย่าบอกว่าลงจอดรถเนี่ยนะ
ฟิล์มอาร์ตนี่เปล่า
ใช่
ฮะ
ใช่
รู้ได้ไง
เชื่อดิ
เวลาพี่โซบอกกันบอกใช่นี่พี่
ใช่แล้วเพิ่งตื่นเลย
<laughs> เชื่อคนง่ายด้วย
กูเชื่อด้วยนะ หน้าตาแม่งเครียดด้วย
นี่นะครับ ใช่ไหม
ไอ้
โทรดีกว่า
11ทับลุงดำกุมาร
นี่ครับ ก็จากโทรหาลูกค้าเมื่อกี้ก็เนี่ยครับร้านอยู่ข้างหน้านะฮะ กีฬาไนท์นะครับผม แล้วก็เจอ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับกับ ลุงดำข้าวผัดปูเมืองทองพี่โซบอกอร่อยมากนะ
รู้อีก
ครับก็ไปไหนเขารู้จักทุกที่เลย
ของดั้งเดิมมาอร่อยแต่อันนี้เรามันปิด มันไม่คุ้นรถขนาดนี้
ไปขนของ
ถามได้ครับหรือไม่ก็ดูคลิปผมได้ แต่ที่ผมบอกก็คืออาทิตย์แรกลูกค้าทุกเจ้าถามเหมือนกันหมดเพราะว่าเรายังไม่ได้ลองเล่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ลืมแต่ว่าเรามาสอนให้เห็นว่าไอ้นี่มันคือไอ้นี่ไอ้นี่นี่นะเวลาคุยเราได้เป็นภาษาเดียวกันผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รสชาติที่คุณดื่มได้น้ำฟรีจากปั๊มบางจาก เพียงเติม600ได้2ขวด
5 4 3 2 1โอเคครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันที่จันทบุรี
เอ้า โอ้อาร์คไม่เอามุกกูอะ
<laughs> ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่จันทบุรีแค่นี้ครับ
แล้วไปเจอกันทำไมนะเขาลูกค้าอยู่นั่นเหรอ
ใช่ไง
ผู้ชมดูอยู่นั่นใช่ไหม
ใช่อะไรเมื่อกี้
จัน และไอ้โต้มันเสี่ยงอะไรอยู่ใช้ได้เหรอ
อะไร ไม่เป็นไรมีอยู่
<laughs> ซื้อมาให้อ่ะเนี่ย แดงก็ไม่ได้
ไม่เย็นแล้วอะ
เย็นไม่
ลูกค้าว่าไงยังไม่ตอบเหรอ
โทรไปคุยโทรไปดีกว่าจะง่ายกว่า
เออ ใช่ ก็เดี๋ยวตอนนี้ติดต่อลูกค้าที่จังหวัดจันทบุรีก่อนนะครับ
ฮัลโหลครับลูกค้าจาก FIXink นะครับมันจะถึงประมาณทุ่มครึ่งเลยครับลูกค้าสะดวกไหมหรือจะพรุ่งนี้เช้าดีไม่ยากครับ ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่ลูกค้าจะให้เข้าไปวันนี้ทุ่มครึ่งเลยหรือจะให้เข้าพรุ่งนี้เช้าครับ ได้แต่เปิดสะดวกกี่โมงครับโอเคเดี๋ยว8 โมงครึ่งผมเข้าไปครับผม ครับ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 
ปล่อยมุกไปทิ้ง
คราวนี้จะไปนอนไหน
นอนใกล้บ้านเขาอะขี้เกียจตื่นเช้า
โอเคนะ
หรือว่านอนระยองดีวะไอ้อาร์ต
2 ชั่วโมงเลยนะถ้ามัน8:30มึงต้องลุก6
ได้หมดอะ
โมงเลยนะ
ก็ไปนอนไกลๆบ้านเขาเลย
เออ ตื่น 2 โมงไม่ดีกว่าเหรอใช่ป่ะโต
ใช่
เรื่องเอา
แล้วก็ออกเดินทางไปนอนใกล้ๆเมืองทุเรียนนะครับ
ไม่เหม็นเหรอวะ
พี่โต้อย่าบูลลี่เดี๋ยวก็
เอา
นี่ ไหว้ก่อนไหว้ก่อน
อะไรอะ
อาร์ตมะขามเทศ
เดี๋ยวเก็บไว้ขับที่ห้องไหม
หายากนะ
เลี้ยวขวาไปยังถนน ถลางอีก 1.5 กิโลเมตร
ตอนนี้เราได้เจอร้านอาหารที่คิดว่าวิวน่าจะสวยนะครับก็คือร้านอาหารอะไรนะ
ครัวมะพร้าวอ่อน
ครัวมะพร้าวอ่อนนะครับเขาจะเอามะพร้าวนะครับมาทำให้อ่อน
ใช่เลย
ไปถึงปิด
มันต้นมะพร้าวอ่อนเฉยๆต้นไม้มัน
อ๋อเป็นรีสอร์ทพักที่นู่นได้เลยนะ
เขาอยู่เป็นสวน เหรอ
เฮ้ยจริงดิ
ใช่ จริง
ก็พูดจริงหรือพูดจริงเนี่ย
จริงอ่านอยู่
คืออะไรพูดจริงหรือพูดจริง
บัวมะพร้าวรีสอร์ทเนี่ย
เนี่ยแหละเออนี่ไงเออใช่ป่ะ
เออใช่ว่ะเฮ้ยพี่โซ่เก่งว่ะ
เจ้าเหนือไว้
เออไม่น่าจะคิดได้
เออ
เฮ้ย
วันนี้อาจจะนอนในสวนนะครับถ้า
ครับผม
ก็ดีบรรยากาศดีมีเวลา
ทางเข้าใช้ได้นะ แบบ
สวนนะเป็นสวน
เออบรรยากาศนะ
ก็คือเนี่ย
แต่พูดถึงระยองจันทร์ตราดมันสวนผลไม้มันเยอะอยู่แล้วนี่โอ้โหมะม่วงนะครับ
ใช่ มันดงผลไม้อยู่แล้ว
มีนี่ไหมสตรอเบอรี่
มันต้องเหนือก็มาผิดที่แหละ
อะไร
ทางนี้คนต้องเป็นทุเรียนนะสุดแล้วก็เมื่อกี้ก็มะม่วงเยอะอยู่นะ
ใช่ทุเรียนมังคุดเงาะ
ผมเห็นมีแต่ดงกล้วย
ก็หมดคำอธิบาย
ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ นี่หัวมะพร้าวอ่อนนะ รีสอร์ท
รีสอร์ทคือ
restaurant แปลว่าท่อ
ฮะ
ร้านอาหารไง
restaurant
ไอ้อาร์ตตอบแล้วผมไม่ต้องคิดแล้ว นี่จะมาบ้านอย่างนี้
เฮ้ยบ้านสวยว่ะ นี่นะผู้ชม
สไตล์ล้อ
สไตล์อะไรนะ
ล้อ
พูดไปเรื่อย
ตรงไป
ตรงไปพี่ใจเย็น
โอ้ยเหี้ยหมากวดด้วยข้างหลัง
นี่ไงตามป้ายเลย
โอ้โหไอ้ตรงจะลงไปนะกัดขาขาดอ่ะดูแล้ว
อ่าครับก็ข้างหลัง
กวดมาหน้าสองตัวสองตัวนะ กวดทำไมกวดรถทำอะไรไม่ได้
กัดยางไง
อุ้ยใกล้ทะเลเนี่ย ทะเล
เออ ก็ดีนะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าที่แห่งนี้จะมีทะเลณ
ระยองพี่
ที่แห่งนี้ที่พักจิตณที่แห่งนี้นี่ไงชัวร์เนี่ย
ไงสวนมะพร้าว
โหเนี่ย
มะพร้าวเป็นดงเลย
มะพร้าวเป็นดง
แต่ไม่อ่อนนะ
อ่อนซี่
ลองกัดแล้วแข็งโป๊กเลย
เอ
200 เมตร
อ
ต้นมันนะ
คุณจะถึงจุดหมาย
ใช่
ก็ถ้ามีสมองนิดนึงก็จะไม่ลองกัดต้นหรอก
โอ้โหโอ้โหนี่นะครับก็สวนมะพร้าวถึงแล้ว
แล้ว
โอ้โหสวนใหญ่เลย
วะ
ไอ้สุดยอด
เข้า
อินถอยอิน
ลองเข้าทางออกเลย
เออทำไมเอาเข้าเอาไอ้ส้มอ่านภาษาไทยไม่ออก
ไม่เราลองเข้าทางออกดิ
สวยว่ะ สวยนะ
เออสวยสวยได้
ปิดค่ะ
คุณมาถึงแล้ว
เปิด
ปิด
สวยเลยแหละ
สวิต
น่าจะหลายตังค์ว่ะ
ครับก็เนี่ยฮะบรรยากาศนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับมาเที่ยวระยองก็แนะนำได้นะครับอยู่ในตัวเมืองใช่ไหมเนี่ย
ตัวเมืองมา8 โล
ใช่ครับผม
ก็วิวทิวทัศน์
ชื่อครัวมะพร้าวอ่อน
โอเคอยู่
ใช่ครับพิมพ์ใน Google Map เจอเลยนะฮะครัวมะพร้าวอ่อนก็จะได้4ประมาณ 4.4 ดาวนะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับ
เดี๋ยวอาหารอร่อยยังไงเดี๋ยวเรามาให้ดูนะครับ
ครับผม
ขาในอาร์ตว่ะ บอกว่าไอ้พวกแก๊งพวกนี้มันจะไปไหนกัน
ตอนนี้ก็นี่ครับบรรยากาศร้าน
ร้านใหญ่อยู่นะ
ตันว่ะ
เอ้าไอ้โซ่
ก็บอกอยู่ว่าตัน
ตัวนั้นนั่งบนนี้ดิวะ ได้อยู่เห็นไกล
เออ